ครับผม
คุณเทียนกินอะไร
กินข้าวครับ
คุณเทียนเอามาจากไหน
เอามาจากบ้านครับ
โอ้ คุณเทียนแล้วค่ะก็จะกินเปิดระเบิด
น้องกินข้าวยังครับ กินแล้วครับ
คุณเทียนของเล่นไหม
ครับ พูดว่าอย่างนี้ ขอเล่นของเล่นได้ไหมครับ
ได้
พูดว่าขอเล่นของเล่นได้ไหมครับ ได้ครับ เล่นแล้วเก็บให้หน่อยได้ไหมครับ ได้ครับ
อ้าวจะเอาเงินของ พี่คือช่างของไหม
ห้องน้ำด้วย ปิดปากด้วย
มันคือเขาเห็นมาเขาเห็นก็คือพระเจ้าอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนครับ
บนต้นไหน
เจ้าอยู่บนต้นนี้
อ่ะเหรอ บนต้นนี้เหรอ น้องเห็นต้นไหนลูก คุณไปกินข้าวครับ ครับ ของโรงเรียนก็เป็นกับข้าวเด็กไงครับ
วันไหน
จริงเหรอ
ก็ครูนี่บอกไง หนูรีบเลยครูตอนนี้ ครูดูเฮลิคอปเตอร์
เอสเก็บของเล่นให้คุณครูด้วยนะครับ
ครูดูเฮลิคอปเตอร์
น้องเอส เวลาจะกลับห้องเก็บของเล่นให้คุณครูเทียนด้วยนะ ได้ไหมครับ หืม
ครูเทียน
อู้ แมงวัน น้องอย่าโวยสิ แมงวัน หืม
ตัวน่าสนใจมากเลย
อะไรนะครับ แข่งอะไรครับ ห้องเด็ก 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 อย่าไปกวนครูกินข้าวอยู่ ครับผม อะไรนะ ลูกอะไรนะ อยู่ไหนลูก เริ่มแล้ว อยู่ อะไรนะ ครับ ไม่รู้สิ ชื่อว่า
มันเป็นตัวแล้ว
ครับ เวลาไปนอนเก็บให้คุณเทียนด้วยนะ ไม่ใช่คุณเทียนเหรอ
คุณเทียนเป็นคนใส่ไม่กลัว
ฮะ